สวัสดีครับวันนี้พบกับโป๊ะสายป่วงสกลนครครับ อันยองเซโยครับวันนี้จะมารีวิว หินเจีย ไร้สายครับหินเจียแบตเตอรี่ครับ หรือลูกหมูบ้านเฮานะครับเนาะเดี๋ยวมาเบิ่งเพิ่งได้มาครับผม เป็นของราคาบ่แพงครับบ่ฮอด สองพัน ครับพันกว่าบาทครับเบิ่งว่ามันใช้งานดีส่ำใดครับ เดี๋ยวมาเบิ่งกันครับ โอเคครับหน้าตากล่องก็ประมาณนี้ครับ ถือว่ากล่องใหญ่เลยครับ อืม เดี๋ยวเบิ่งข้างในมีหยังครับ มีหยังแหน่ที่เขาให้มาครับราคาพันกว่าบาทครับบ่ฮอด สองพัน ครับ อ่ามาก็เห็นแบตสองก้อนครับ แบตยี่สิบเอ็ดโวลต์ครับตัวนี้ เก้าสิบแปดโวลต์นี่บ่แม่นครับเป็นรุ่นครับ ยี่สิบเอ็ดโวลต์ยี่สิบโวลต์ครับวัดแล้ว สองก้อนครับตัวนี้สองก้อน แล้วก็ตัวชาร์จครับเบาๆครับตัวชาร์จนี่ก็เบา โอเคแต่ว่าผมสั่งนี่เป็นอีกรุ่นนึงครับแต่เขาส่งอีกตัวนึงมาให้ครับแต่เคลียร์กันแล้วครับเพิ่นว่า โอเคครับรับประกันสามเดือนคือกันก็โอเคครับในนั้นก็ส่งมาแล้วครับเอาเลยครับ แล้วก็มีการ์ด การ์ดหินเจียครับ การ์ดป้องกันครับ ตัวหินเจียครับ ตัวหินเจีย ยี่ห้อนี้ครับ ผมก็ว่ายี่ห้อทั่วไปแล้วครับไม่ต้องไปซีเรียสกับยี่ห้อครับ เพราะมันเป็น บัตเลตอยู่แล้วครับ อันนี้ แปดพัน แปดพันรอบครับต่อนาทีครับความเร็วของ หินของหินเจียลูกหมูเขานี่เนาะอืม เนื้องานก็ถือว่าโอเคอยู่เลยครับ แต่ทำไผซื้อมาใหม่ๆนี่แนะนำเลยเด้อครับเด้อ แนะนำเลยว่า ให้ คลายตัวนี้ออกเบิ่งครับนี่ ตัวหัวมันนี่ครับ คลายตัวนี้ออกครับนี่ หัวมันนี่ครับ เป็นอย่าง เพราะว่า บางตัวครับข้างในจะไม่มีจาระบีมีแค่เล็กน้อยครับ แต่นี่คือผมอัดจาระบีเข้าเพิ่มแล้วเนาะ เออภาษาบ้านเฮาก็คือ อัดเพิ่มใส่เพิ่มครับ เออหมุนเบิ่งครับ ถ้าเกิดหมุนแล้วมันฝืดๆนี่ก็ต้องได้เช็คนำด้วยครับเด้อเช็คพร้อมแต่นี่ผมเคลียร์แล้วครับ แล้วก็ตัวนี้ผมหมักตรง สวิตช์ครับ นี่ครับ มันเป็นสวิตช์ตายตัวครับถ้าเกิดอีกตัวนึงจะเป็นสวิตช์อยู่แถวนี้ครับตายตัวล็อกคือหมุนเลย ถ้าเกิดเป็นฮาร์มนี่ก็คือ อันตรายครับตัวนี้ก็ เป็นแบบนี้ครับ นี่มันล็อกได้ครับนี่ ครับครับล็อกก็คือล็อกครับ โอเคครับ ประมาณนี้ครับผม เดี๋ยวใส่แบตลองเบิ่งครับ ความเป็นยังไง อย่าเลยครับเด้อมือเดียวครับ ครับ ตัวนี้สามารถปรับความเร็วได้ด้วยครับเด้อ เออนี่ครับนี่ครับ สามารถปรับความเร็วได้ครับ มีอยู่สามระดับครับหนึ่ง สอง สามแล้วก็ตัวนี้ก็เป็นขีดแบตครับ ผมลองแล้วครับ โอเคครับ มันจะถ้าเกิดเราใส่มันจะขึ้นมาครับ ตัวนี้คือเร็วสุดครับ ประมาณนี้ครับ ถือว่าโอเคนะครับ อืม ถือว่าโอเคครับ ถือว่าเงียบครับ เงียบอยู่ โอเคครับ เดี๋ยวจะไปลองตัดจริงเบิ่งครับ เดี๋ยวประกอบกันครับ โอเคครับ ประกอบเบิ่งครับ เอาถุงมือก่อน อ่า นี่ครับ มันจะมีล็อกด้วยครับเด้อนี่ เราก็ต้องใส่มันลงไปนี่ครับ ครับ นี่ครับ อืม โอเคครับ ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวถอดแบตก่อนครับเพื่อความปลอดภัย โอเค ใบครับ <coughs> ใบนี้ไม่แถมนะครับเด้อ ผมซื้อมา ประแจด้วยครับ อันหนึ่งที่แถมมาก็ถือว่าโอเคครับ ถือว่าหนาอยู่ครับในการ โอเค ใส่แบตเข้าไปครับ นี่ครับ กักครับผม โอเคครับ ทีนี้เราก็จะปรับครับผม ระดับสองครับ ระดับหนึ่งครับ ก็จะช้าลงครับ เพิ่มครับ เร็วสุดครับ รอบสูงสุด สอง หนึ่ง นี่ครับ ตัวนี้เป็นตัวล็อกครับ แต่บ่แนะนำให้ล็อกด้วยครับ ล็อกครับ ก็ทีนึงรุดครับ โอเคครับ ลองตัดเหล็กมั้งครับ อ่าเหล็กสองมิลครับ เหล็กกล่องเหล็กกล่องไม่ขีดสองมิลครับลองดู เป็นไงครับ ประมาณนี้ครับ ถือว่าได้การครับ ผมนึกว่า ลูกหมูไฟฟ้าหินเจียไฟฟ้าไปแล้วครับ แห้งครับ แห้งแห้งครับ มอเตอร์บัลเลตครับ โอเคครับ สมราคาครับ พอซื้อครับ <laughs> โอ้ใส่ได้ครับ โอ้ซื้อติดบ้านไว้ครับ ใครยังบ่ซื้อก็ซื้อได้เลยครับ ผมว่าบ่ค่อยบ่ค่อยซีเรียสกับยี่ห้อครับ เพราะเราไปใช้งานหนักอยู่แล้วหั้นนะ เพราะว่าเราส่วนมากเราก็ใช้เวลาฉุกเฉินครับ และทั่วไปครับ ตอนไฟดับไฟหยังครับ กับขึ้นหลังคาครับ ผมว่าโอเคครับ แบตที่ให้มานี่ผมเบิ่งแล้วสิบก้อนครับ ข้างในนี่ครับ เป็นสองสี่หกแปดสิบครับสิบก้อนครับ หาแถวครับข้างใน วงจรตัวข้างในนี่ก็โอเคครับ ถือว่าผ่านครับ ถึงเขาสิส่งรุ่นมาผิดก็โอเคครับ ทางร้านก็แนะนำดีครับ รับประกันให้สามเดือนคือเก่าครับ แต่ก็บ่ซีเรียสครับ เพราะว่าข้างในผมก็เป็นมอเตอร์บัลเลตแล้ว ถือว่าใช้ได้บ่บ่ฮ้อนครับบ่ฮ้อน ใช้งานนานๆก็บ่ฮ้อนแต่หัวนี่สิมีอุ่นๆนะครับ หัวนี่ เฟือง <coughs> ข้างในโอเค ตัวนี้เป็นลูกปืนสองครับ ตัวนี้กับตัวนี้ครับ ก็เลยว่าโอเคเนี่ย แต่เสียงเนี่ยคือลูกปืนตรงนี้มันจะบ่มียางรองครับ ปกติจะมียางรองตรงลูกปืนกันสะบัดนะครับ แต่ก็บ่เป็นสังครับ พอผมเบิ่งแล้วก็สมราคาเนาะบ่แพงเนาะอืม ถ้าเกิดเราไปซื้อพวกมากิต้าผัดเครื่องเปล่าก็ตกไปเกือบสี่พันหรือสี่พันกว่าแล้วครับ <coughs> ตัวนี้ก็ถือว่าใช้ได้ครับ อุปกรณ์ที่ให้มาก็โอเคครับ มือจับนี่เขาก็เขาก็แถมมาให้เลยครับเด้อ <coughs> มือจับนี่ครับ นี่คือกันกันสะบัดครับ อืม ถามว่าเป็นไงโอเคเลยครับ สวยงามครับ สวยงามครับ สมราคาครับ พันกว่าบาทยังไงครับ แบตสองก้อนก็คุ้มแล้วครับ <coughs> แบตสองก้อนครับ นี่ครับแบตสองก้อนก็คุ้มแล้วครับ ผมมาใส่กับพวก สว่านนะครับ ตัวนี้ครับสว่านผมก็ใส่ตัวเดียวกันครับ เป็น แบตใส่กับมากีตาร์ได้ครับ อืม เลยโอเคครับ เดี๋ยวลองมือครับ อ่าถ้าเกิดมันติดนะครับ มันจะล็อกครับ ติดปุ๊บมันจะล็อกเลยครับ มันจะบ่ทำงานนะครับ ตัวนี้ น่าจะมีปัญหากับแบต โอเคครับลอง โอเคครับ ประมาณนี้ครับ จบคลิปแค่นี้ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ครับ โป๊ะสายป่วงสกลนครครับ ขอบคุณครับ